กองทัพบกปกป้องประชากลับสู่อ้อมอกของครอบครัว ผู้ป่วยโควิด -19 อาการปอดอักเสบรุนแรง รักษาหายได้กลับบ้านแล้วนะคะ ผู้ป่วยรายนี้เป็นหนึ่งในผู้ป่วยโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันของกองทัพบก ได้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหัก ไปติดตามเรื่องราวนี้จากรายงานพิเศษค่ะ
เป็นคนกรุงเทพเหมือนกันค่ะ แต่ว่า คุณอา มีภูมิลำเนาอยู่นี่ค่ะ แล้วก็คุณอาเป็นคนเดินเรื่อง
ประสานมา
ใช่
คนไทยไม่ทิ้งกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ดีทุกอย่าง เพราะว่ารอบแรกอ่ะ คุณแม่มาก่อน เพราะว่าคุณแม่อาการหนักแม่มาก่อน แล้วก็คือดูแลดีมาตลอด จนที่บ้านเนี่ยมาติดตามหลัง ก็ได้เดินทางตามมาอีก ก็คือแบบบริการดีทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อ
บริการดีทุกอย่างเลยตั้งแต่ เรื่องรถมาตั้งแต่ทุกอย่างเลย
ขอบคุณมากค่ะ ที่ช่วยทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ ทำให้ดีขึ้นมาทุกวันนี้ค่ะ